ถ้าเกิดเหตุการณ์วิวเขาเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจ
วันนั้นจริง ๆ แล้วก็เราสบายใจอย่างหนึ่งเพราะว่าเราติดต่อเขาได้ตลอดครับ
อ่า
ใช่เพราะว่ามันโชคดีที่มันมีสัญญาณอ่ะ ก็เลย ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ พอมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็ไม่รู้ครับเขาก็รู้ตามสถานการณ์ที่เขาเห็นตรงนั้นแหละ เราก็รู้จักเขาก่อนจากข่าวด้วยซ้ำ
แสดงว่าเราข่าวที่เมืองไทยเรารู้ก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอเรารู้เรารีบโทรหาเขาเลยเหรอหรือยังไงเจ
ไม่จริงๆคือคุยติดต่อก่อนที่เหตุการณ์จะเกิด
อ่า
แล้วก็คุยอย่างต่อเนื่องแบบคุยไลน์อะครับ
อ่า
ใช่ก็เลยคุยอย่างต่อเนื่องแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าแบบ มีเหตุการณ์แบบ คนเบียดกันมากเลย แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ดู แล้วก็ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่ามีอะไร แล้วเขาก็ค่อยๆอัปเดตมาตามเหมือนแบบเหมือนไลฟ์เลยอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่ว่าแบบเอ้ยมีคนเข็นเปออกไปนะ มีตำรวจมามีดับเพลิงมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปเปิดตามทวิตเตอร์ตามข่าวต่างๆ ก็เลยเห็นว่าแบบ มันมีคนเสียชีวิตด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นเราเป็นห่วงเขาไหมอะตอนนั้นเพราะเขาอยู่ที่นั่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย
ถ้าเอาจริงๆคือเราโทรหาเขาได้ เราก็เลยไม่ได้เป็นห่วงมาก เพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงที่เหตุการณ์เกิด แต่เราแค่ห่วงห่วงวันนั้นคือห่วงว่าจะออกมายังไง เพราะว่ามันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว แล้วตอนนั้นคือตำรวจปิดทั้ง itaewon เลยครับ คนอยู่ข้างในก็ออกไม่ได้ คนจากข้างนอกก็เข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นสภาพจิตใจวิวเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นหรือว่าตื่นตระหนกหรือยังไง
ผมว่า เขาก็บอกแหละว่าเขาก็กลัว แล้วก็รู้สึกแบบ เออ ก็เหมือนหวาดระแวงนิดนึงอะครับ เพราะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆ กับที่เขาอยู่เลยอ่ะ แล้วก็จริง ๆ แล้วมันก็ เขาก็คิดไปถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้โชคดีแบบนั้น ถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในร้าน ถ้าเกิดเขาออกไปเดินเล่นข้างนอก มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับเขาก็ได้อะไรเงี้ยครับเขาก็วิตกอยู่มากอยู่เหมือนกันครับ
เพราะว่าร้านที่เกิดเหตุการณ์มันห่างจากร้านวิวแค่สองร้าน
แสดงว่าทริป
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าทริปวิวก็ต้อง ไปโฮมไปเลยใช่ไหมครับทริปนี้
เขาก็กลายเป็นว่าอีกวันสองวันเขาก็ซื้อดอกไม้ไปวาง ที่เขาจัดไว้ให้เลยอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขาไม่เป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้เดิน
แล้วอย่างเราเองเราณตอนนั้นที่แบบคุยกับวิวตลอดเราแบบบอกเขาหรือว่าเราแบบทำให้เขาแบบหวาดกลัวน้อยที่สุดยังไงบ้างเจ
เราก็บอกว่าใจเย็นๆ แล้วเราก็บอกว่าแบบอย่าเดินออกไปข้างนอกนะห้ามเดินออกไปข้างนอกเด็ดขาดอะไรเงี้ยแล้วก็คอยถามตลอดว่าแบบออกมาได้หรือยังออกมาได้หรือยังเพราะเราอยากให้เขาถึงโรงแรมให้เร็วที่สุดอะครับ
อย่างคืนนั้นตัวเจษเองนอนไม่หลับเลยไหมคะ พอทราบข่าวแล้วก็ไป
ก็ไม่ได้นอนจนกว่าเขาจะถึงโรงแรมครับ
มันใช้เวลานานไหมกว่าจะออกจากสถานที่นั้นได้
อุ๊ยนานมากครับ ประมาณหลังจากเหตุการณ์เกิดแล้วอ่ะออกจากตรงนั้นไม่ได้ประมาณ3 ชั่วโมงได้ เพราะว่าเขาก็
ได้บอก เอาไปหนึ่งครึ่ง
ใช่เขาก็ปิด คือเหตุการณ์ที่มันเกิดอะถ้าใครไม่รู้คือ มันไม่ใช่แค่ว่าคนดันเข้ามา จนเบียดกันเสียชีวิตมันคือคนดันเข้ามาแล้วคนข้างในเดินออกไป
อ๋อมันก็แบบ
แล้วมันบีบกันตรงกลาง
สวนกันไปสวนกันมา
ใช่ครับเลยเสียชีวิตตรงกลางเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยกันไม่ให้คนออกแล้วคนเข้า ก็เลยกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในก็ออกไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยต้องใช้เวลาในการเคลียร์ประมาณแบบ3-4 ชั่วโมงได้ครับ
อย่างนี้ตัวของวิวเองเขาเข็ดไหมกับการที่แบบว่าจะไปเที่ยวคนเดียว
เออ แล้วเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็นะ เราเห็นข่าวอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่าต่อจากนี้เราจะไม่ไปที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์อ่ะเขาก็บอกเหมือนกันว่าแบบ อย่างแน่ๆเลยก็คือเทศกาลนั้น ในเกาหลีเขาอาจจะไม่ไปอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ตัวเจจะต้องเป็น
แล้วอยากย้อนกลับไปตอนเขาบอกคนเยอะอ่ะเขาเล่ายังไงบ้างว่าคนมันเยอะแค่ไหนหรือว่ามันขนาดไหนบรรยากาศตอนที่เกิดเหตุ
คือเขาเห็นจากหน้าร้านว่าคนวิ่ง พอเห็นคนวิ่งเสร็จปั๊บเริ่มเห็นตำรวจ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามีการกันกันหน้าร้าน แล้วก็ มีการหามเปลกันออกไป แล้วเขาก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถามคนใกล้ๆก็คุยไม่รู้เรื่องภาษาเกาหลีอะไรเงี้ยครับเขาก็เหมือนเราแหละเขาก็เปิดข่าวพอเกิดข่าวก็เห็นว่าถนนเส้นนั้นน่ะ มันมีเหตุการณ์นั้นอยู่เขาก็เลยกลายเป็นว่าเอ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาถึงขั้นสติแตกไหมคะในตอนนั้น
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับมีสติอยู่ครับ
แสดงว่าน้ำเสียงเขาปกติ
ก็ใช่ครับใช่ครับ
หลังจากนี้ก็คือเจจะต้องเป็นบริการดในการ ติดตามตัวเข้าไปในพื้นที่
ในงั้นเดินไปก่อนครับ
อ่า
เดินไปก่อน <laughs> ไม่มีอะไรครับโดนก่อน
อย่างปีใหม่อย่างเงี้ยจะ
เออยังจะมีแผนยังไง
โอ้อันนี้ก็ แน่นอนเลยจะไม่ไปที่คนเยอะๆแน่ครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าขนาด นี่เกาหลีเขาไปหลายรอบแล้วนะ
อ่า
itaewon ฮาโลวีนเนี่ยครับแล้วก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดมันก็ยังเกิดเลยอ่ะ
อืม
เราก็เลยไม่รู้เลยว่าแบบเราเลี่ยงเอาดีกว่าครับ
อืม
เราสามารถแบบอยู่กับคนไม่กี่คนที่เราสนิทได้อะครับ
มันทำให้ plan เราพับ ไปเลยไหมคะใน plan ปีใหม่
จริงๆก็ไม่ได้ plan ว่าจะไปคนเยอะๆอยู่แล้วครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ชอบคนเยอะๆด้วยแต่ว่าเขาแค่ชอบแบบอากาศหนาวชอบไปเที่ยวเทศกาลฮาโลวีนและที่ไทยเขาไม่ได้จัดแบบฮาโลวีนยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปเกาหลีแต่ว่าก็ เขาก็ไม่ได้ชอบคนเยอะๆเหมือนกันก็ดีแล้วครับ ก็อยู่แบบ อยู่วัดดีกว่าอยู่วัด
สวดมนต์ข้ามปี
ทำบุญ ใช่
เออสวดมนต์ข้ามปี
ต่อไปเวลาจะไปไหนกันก็ต้องแบบไปด้วยกันไหมหรือว่าเออคอยห่วงคอยดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับแค่สถานที่แหละคือมันโชคดีที่ว่าคนมาถามเยอะมากว่าเป็นห่วงไหมและรู้สึกยังไงตอนที่มันเกิดเหตุการณ์แต่ว่ามันโชคดีว่าเราสองคนน่ะพยายามคุยกันตลอดไม่ว่าจะอยู่ ตรงไหน แต่ว่าถ้าเกิดผมก็ลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่มีสัญญาณอ่ะแล้วถ้าเกิดผมจู่ๆผมไปเปิดข่าวเห็นว่าแบบitaewon มีคนเหยียบกันเสียชีวิตอย่างเงี้ยผมคงแบบสติแตกเหมือนกันอ่ะเออพยายามแบบติดต่อเขาไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า ก็โชคดีแล้วก็เห็นถึงข้อดีของการที่แบบเราติดต่อกันตลอดโดยที่ไม่ขาดกันนะครับ
โอเคขอบคุณจ้าเจ
ขอบคุณครับ
ครับ